กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส เป๊ปซี่ เซเว่นอีเลฟเว่น ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก กุญแจมาสเตอร์คีย์โซเล็กซ์ โรซ่าพร้อม น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ไม่รักที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักกันจริงซะเลยนะผู้ชาย ก็พอกันทีไม่ไหวมันตรอมใจ มาสังกะตายกับรักที่น่าเบื่อ Let's go. มีคนรักกับเขาสักทีโอชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจก็เพราะว่าเจอผู้ชายไว้ไฟลุดไล่เราเจ็บช้ำคงต้องโทษตัวเองเอาเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆจะทนไม่ได้ให้มันพอกันทีนี้ไปกันไม่ไหวอกหักไม่อยากจะตายไม่เห็นวรี อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อตื้อความรักจะชื่นมาตื้อดีกว่า อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อตื้อความรักจะชื่นมาตื้อดีกว่า
โอ้ ยังคงสวยงามและแข็งแรงอยู่ตลอดนะคร
ขอบคุณค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณมากครับนี่คือโชว์ชุดพิเศษจากน้องกระแตอาสยามนะครับก็แปลว่าตอนนี้เราได้เวลาปิดการโหวตแล้ว ตอนนี้เราไปดูการพัฒนาชุมชนของแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งก็คือสิงห์บุรีว่าเขาได้ไปแล้ว1 ล้านตอนนู้นเขาไปทำอะไรกันบ้างครับ
1 ล้านเนี่ยไปพัฒนาศูนย์เด็กเล็กของสิงห์บุรีทั้ง 6 ศูนย์ครับพัฒนาเรื่องโครงสร้างศูนย์ที่ 2 ไปเรื่องของครูต่างชาติสอนภาษา
1 ล้านผ่านไปตอนนี้มาดู2จังหวัดกำลังจะได้ล้านที่2กันไปนะครับเรามาดูผลคะแนนของการโหวตจากคณะกรรมการก่อนนะครับเริ่มจากน้องแอมนนทบุรีครับกรรมการพร้อมนะครับ และคะแนนของน้องแอมก็คือ คะแนนเต็ม 10,000 คะแนนครับกรรมการมีคนละ 2,000 คะแนน ดูสิว่าเธอจะได้เท่าไหร่นะครับ เต็ม 10,000 ครับ คะแนน2จังหวัดเสมอกันอยู่ โอเค เยอะมากนะครับ 9,900 คะแนนนะครับ 9,900 ก็นี่คือฝั่งนนทบุรีนะครับคะแนนดั้งเดิมตั้งแต่ รอบแรกนั้นก็เสมอกันอยู่นะครับ 9,900 มาดูน้องเอิร์ธบ้างนะครับคะแนนจากกรรมการครับน้องเอิร์ธจากสิงห์บุรีกรรมการพร้อม คือ 10,000 คะแนนเต็มเช่นเดียวกันครับ โอ้ โห 10,000 คะแนนเต็มไปเลยนะครับ 9,900 กับ 10,000 นะครับก็ตอนนี้คะแนนของสิงห์บุรีนำไปนิดหน่อยแล้วอยู่ที่ผลโหวตนะครับนนทบุรีหรือสิงห์บุรีมาดูคะแนนโหวตจากนนทบุรีกันก่อนครับนนทบุรีคะแนนโหวตก็คือ คะแนนตอนนี้ต่างกัน100 เดียวเท่านั้นเองนะครับ100 คะแนนแต่ว่าโหวตนี่แหละจะเป็นตัวตัดสินครับ เดิมเนี่ยนนทบุรีเคยทำไว้ถึง 200,000 โหวตนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับ เลขข้างหน้าโอ้โห เยอะกว่าคราวที่แล้วอีก คะแนนโหวตของนนทบุรีนะครับ 262,896 คะแนนครับ คะแนนกรรมการเนี่ยสิงห์บุรีนำอยู่101นะครับเพราะฉะนั้นสิงห์บุรีต้องการโหวตถึง 262,796 ถึงจะเอาชนะได้อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าโหวตเข้ามาให้สิงห์บุรีเท่าไหร่ และต่อไปนี้เป็นคะแนนโหวตของสิงห์บุรีครับ ต้องการถึง 260,000 260,000 ขึ้นไปแล้วมาวัดกัน ใครจะได้ล้านที่2กลับไปพัฒนาชุมชน กลับมาตัดสินที่ท่านผู้ชมครับ 260,000 262796จะได้ไหม จะได้หรือไม่ จะได้หรือไม่ 260,000มาแล้วนะครับดูตัวท้ายๆครับ โอ้ ถือว่าโหวตของสิงห์บุรีนี่ขึ้นมาเยอะนะครับ เดิมเคยมี100,000ตอนนี้ทำได้ 170,787 นะครับ เพราะฉะนั้น แชมป์เจ้าสังเวียนและได้ไปล้านที่2คือจังหวัดนนทบุรีครับ สำหรับ สิงห์บุรีนะครับรองแชมป์ของเรานะครับรับเงินรางวัลในรอบนี้ 100,000 บาทครับ ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ และแน่นอนครับ นนทบุรีจะเป็นผู้รับเงินรางวัล1 ล้านจาก AIS และถ้วยรางวัลครับล้านที่2ครับ เชิญ ฉลองกันไปแล้วนะครับนี่คือแชมป์เจ้าสังเวียนล้านที่2นะครับซึ่งได้แก่จังหวัดนนทบุรีอังคารหน้าเราจะกลับมาด้วยฤดูกาลใหม่ครับชิงล้านที่17เป็นการเจอกันระหว่างจังหวัดระยองและจังหวัดตรังครับวันนี้ลาไปก่อนครับอังคารหน้าเจอกันกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับสวัสดีครับ